มันอาจจะเป็นคำตอบที่ไม่ได้ตอบแบบเอาใจผู้ชมสักเท่าไหร่นะครับ แต่เราอยากจะให้พวกท่านทั้งหลายรู้สำนึกสำเนียง ในทุกวันนี้เนี่ย มันมีตั้งหลายหนทางครับที่จะทำให้ต้นข้าวเราไม่เกิดปัญหาเชื้อรา แล้วมันก็มีตั้งหลายหนทางครับที่จะทำให้ต้นข้าวเราได้ผลผลิตดีมีน้ำหนักดีได้เปอร์เซ็นต์ค่าความเป็นแป้งที่ดี มันไม่ได้มีหนทางเดียวครับที่จะต้องฉีดยาเชื้อราไม่ได้มีหนทางเดียวครับที่จะต้องบำรุงด้วยฮอร์โมนนั้นฮอร์โมนนี้ในช่วงท้ายๆ นะครับ สิ่งที่สำคัญที่พวกคุณขาดกันอย่างมากเลยก็คือความรู้นะครับความเข้าใจไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแล้วคุณก็ต้องยอมรับสภาพตัวเองว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้ ด้วยบริบทเนี่ย วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ตอบคำตอบแบบที่ถูกใจคุณนะครับผมอยากจะบอกคุณว่าเฮ้ยมึงจะพ่นทำไมวะก็ในเมื่อแค่มึงอ่ะดูเรื่องของสภาพน้ำอ่ะในสภาพที่ไม่ให้ข้าวมึงอวบน้ำอยู่ตลอดเวลาพยายามรักษาความชื้นแทนการขังน้ำแบบนี้มันก็เป็นการลดปัญหาเชื้อราไปได้โดยตรงแล้ว มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปฉีดยาเชื้อราด้วยครับ รวยนักเหรอครับ มีเงินถุงเงินถังเยอะนักเหรอครับ ถ้ามีเยอะขนาดนั้นอย่าทำนาครับเพื่อนๆครับไปทำอาชีพอื่นเถอะผมเชื่อผมสินะครับเชื่อผมเถอะ นะ ผมไม่เคยหลอกใครหรอกครับผมตรงๆนะครับ ถ้าเกิดว่า เรายิ่งไม่มีตัวเลือกและยิ่งอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่อยู่ หนทางของการ ทำนาแบบเดิมๆมันไม่ใช่ความหลุดพ้นนะครับมันไม่ใช่ทางรอดนะครับมันยิ่งเป็นความย่ำแย่นะครับ ยอมรับความเสี่ยงยอมรับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น ในวิสัยที่เราควบคุมเรโชมันให้นิ่งอยู่ได้เนี่ย ปัญหามันไม่เยอะครับเพื่อนๆไม่เยอะแล้วมันก็ไม่ไปกระทบกับผลผลิตที่จะทำให้มันตกต่ำเสียหายไปจน50 50นี่ไม่มีร้อยละ 0.0 ร้อยละ 0.00 ขออนุญาตนะครับที่ไม่ได้ตอบว่ามันควรใช้ยาอะไรที่มันเหมาะสมนะครับไม่ใช้ละเหมาะสมที่สุดนะครับ การฉีดยาป้องกันเชื้อราผมเคยบอกในคลิปหลายๆคลิปในเชิงลึกแล้วว่า คุณรู้ไหมว่าภัยเงียบที่มันซ่อนอยู่ในยาเชื้อราคืออะไรครับคือมันไปต้านทาน มันไปต่อต้าน นะครับกับสิ่งดีๆที่มันกำลังเดินทางขึ้นสู่ลำต้นที่มันกำลังลำเลียงขึ้นสู่ลำต้นเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในการสร้างผลสร้างดอก แล้วเวลาคุณใช้ไปนักๆเพื่อหวังแค่เพียงว่า มันจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้โอเคส่วนหนึ่งมันอาจจะดีเราไม่เถียงแต่ เราลืมนึกถึงข้อหนึ่งไปว่า ก็ในบริบทที่เราไม่ใช้มันก็ดีได้ ก็แค่ควบคุมสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อให้มันสมดุลเท่านั้นมันก็เป็น อะไรที่มันประหยัดไม่รู้จะประหยัดยังไงแล้วผมก็แนะนำได้เท่านี้ครับ ขอพอเถอะนะครับขออย่าให้ผมแนะนำอะไรที่มันแบบพาคุณจมดิ่งลงเหวไปมากกว่านี้เลยครับ ความกล้า เท่านั้นแหละที่จะทำให้คุณเป็นลูกเป็ดตัวหนึ่งที่กระโดดข้าม จากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้ นะครับ แต่ถ้าคุณไม่กล้าไม่ยอมที่จะพลาด ไม่ยอมที่จะผิดเลย ไม่ยอมที่จะฝืนความคิดความรู้สึกความต้องการของคุณเลยเนี่ย คุณจะไม่มีทางเจอคำตอบในสิ่งที่เราพูดหรอกครับ